ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 5 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อแม็กไกวร์ไม่สนทีมซาอุดิอาระเบีย มุ่งมั่นอยู่ผีในช่วงซีซั่นนี้ต่อไปนะ เมื่องานนี้เดอะซันสื่อจอมแฉของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแครี่แม็กไกวร์ได้รับความสนใจจาก2สโมสรในซาอุดิอาระเบีย แต่เจ้าตัวเองนั้นมุ่งมั่นที่จะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ โดยการกลับมาของบริสโดมาร์ติเนสทำให้โอกาสของแม็กไกวร์นั้นดูน่าจะน้อยลงไปอีก โดยช่วงซีซั่นนี้ลงเล่นไปแล้วเพียงแค่ 13 นาทีจาก 2 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกส่วนนัดล่าสุดที่เป็นแค่ตัวสำรองนั้นไม่ได้ลงสนามเลย โดยการลงเล่นในระบบ 3 เซนเตอร์ของเบรเบนอาร์บริม ที่มีมัชไทเดริก และก็เบรนนี่โยโร รุกชอ และก็นุแซมบาสรุย รวมไปถึงดาวรุ่งอย่างทางด้านของไอเดนเฮเฟนอาจทำให้เจ้าตัวนั้นพิจารณาเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้ โดยจากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีระบุเลยนะว่ามี 2 สโมสรจากซาอุดิอาระเบีย ที่แสดงความสนใจแม็กไกวร์ซึ่งพวกเขาเองนั้นสามารถจะซื้อตั๋วมาร่วมทีมได้ เนื่องจากว่าตลาดเองยังคงเปิดทำการอยู่ แต่ว่าตัวนักเตะเองต้องการอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปซะมากกว่า ปัจจุบันแม็กไกวร์เหลือสัญญากับสโมสรถึงซัมเมอร์ปี 2026 โดยยังคงมีออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีก 1 ปีในขณะนี้ ก็เป็นว่างานนี้อนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นยังคงไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับผมต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าสัญญาเหลือเพียงแค่ 1 ปีกับอีกขยายได้อีก 1 ปีนั่นเองครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้ยกระดับทีมเลยนะเมื่อแมนยูให้งบประมาณอาโมริม 100 ล้านปอนด์ในการที่จะคว้ากองกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีม โดยสื่อรายงานข่าวบอกว่าแมนยูพร้อมให้งบกับพนักของโรเบนอาโมริมเฮดโค้ชกว่า 100 ล้านปอนด์ในการที่จะเซ็นสัญญากองกลางคนใหม่โดยที่มีคาร์ลอส บาเรบาและก็อดัม วอชตันเป็นเป้าหมายต่อไป สำหรับแมนยูเองต้องการตัวกองกลางคนใหม่มาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยที่มีคาร์ลอส บาเรบากองกลางของไบรตันเป็นเป้าหมายหลักในครั้งนี้อยู่แล้ว โดยงานนี้ทางด้านของอย่างไรก็ตามสุดท้ายปีศาจแดงเองนั้นไม่สามารถที่จะปิดดีลได้สำเร็จเนื่องจากว่าไบรตันเรียกค่าตัวที่สูงเกินไป แม้ว่านักเตะจะพร้อมเปิดทางในการย้ายทีมในครั้งนี้ก็ตามทีทว่าล่าสุดนั้นทีมทอล์กระบุนะว่าแมนยูพร้อมให้งบอโมริมมากกว่า 100 ล้านปอนด์หรือราว 4.34 พันล้านบาทในการที่จะคว้าตัวมิดฟิลด์คนใหม่สำหรับตลาดหน้าร้อน 2026 โดยที่ยังคงมีบาเรบาเป็นเป้าหมายรวมไปถึงอดัมวอชตันห้องเครื่องของคริสตัลพาเลซอยู่ในลิสต์ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรยกระดับทีมให้งบกับแมนยูโดยที่ไปซื้อกองกลางมาเพิ่มเติมนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หายังไงเอมี่ มาร์ติเนสขอร้องให้บริซันโดเกลี้ยกล่อมให้บอร์ดบริหารแมนยูเซ็นเขาไปร่วมทีมได้ไหมแต่สุดท้ายดีลก็ดันไม่เกิดขึ้นเพราะติดปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้เรียกว่าปิดไปแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ของตลาดอังกฤษซึ่งก็มีนักเตะอยู่หลายรายเช่นกันที่ไม่สามารถจบดีลได้ให้ลุล่วงสำเร็จอาทิเช่นเอมิเลียโน มาร์ติเนสนายทวารแอสตันวิลล่าที่สุดท้ายแล้วไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมแมนยูในครั้งนี้ซะเลยซึ่งโดยในช่วง 48 ชั่วโมงสุดท้ายของการซื้อขายนักเตะดีลของเอมิเลียโน มาร์ติเนสกับทางของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เป็นกระแสแรงเป็นอย่างมากหลังจากที่ตัวนักเตะเองนั้นตอบรับข้อเสนอพร้อมจะย้ายออกจากทางด้านของแอสตันวิลล่ามาแล้วเพื่อจะมาอยู่กับทัพปีศาจแดงเต็มประดาถึงขั้นที่ว่ามีการรายงานออกมาว่าจากทางด้านของ The Atlantic เปิดเผยเอมิเลียโน มาร์ติเนสใช้เวลาทั้งวันนะฮะในการรอสายโทรศัพท์จากฝั่งทางด้านของฝั่งแมนยูไม่หนำซ้ำเขายังขอร้องให้รุ่นน้องคนสนิทในทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างลิซานโด มาร์ติเนสเป็นคนช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้ทั้งบริเวณอาโมริมและก็บอร์ดบริหารดึงตัวเขาไปร่วมทีมแต่ทว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ทราบกันเป็นอย่างดีก็คือแมนยูเลือกที่จะไปเซ็นกับทางด้านของเซนเนอร์บราเมนนายทวารชาวเบลเยียมจากสโมสรเปรียลอันเวิร์ฟแทนและก็ยุติดีลของเอมิเลียโน มาร์ติเนสทันทีหลังจากการคว้าตัวของบราเมนได้สำเร็จในครั้งนี้ ทั้งนี้มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าเหตุผลที่แมนยูเลือกที่จะถอนตัวออกจากคณะของฝั่งดีลเอมิเลียโน มาร์ติเนสนั้นเป็นเพราะปัจจัยหลายๆอย่างทั้งเรื่องของค่าตัวตัวเลขค่าเหนื่อยที่เขารับอยู่มากกว่า 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมไปถึงราคาค่าตัวที่ทางด้านของแอสตันวิลล่าตั้งเอาไว้มากกว่า 30 ล้านปอนด์ซึ่งทางฝั่งของแมนยูเองมองว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นราคาที่สูงจนเกินไปเนื่องจากว่าบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงนั้นไม่คิดว่ามูลค่าการย้ายทีมของมาร์ติเนสจะมีจำนวนมากกว่า 30 ล้านปอนด์เพราะปัจจุบันนายทวารผู้นี้มีอายุมากถึง 32 ปีแล้วในขณะนี้นั่นเองครับโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้ก็ถือว่าซื้ออนาคตนะฮะแต่ก็ไม่ได้กันเพราะฉะนั้นก็อดนะครับต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าคนที่มีอยู่นั้นจะพาแมนยูไปถึงดวงดาวได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อกระแสข่าวเริ่มมาเมื่อดิทฮาร์ดฮามันเชื่อว่าซูเปอร์สตาร์รายนี้พร้อมจะย้ายจอยแมนยูในไม่ช้านี้โดยดิทมาร์ฮามันอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมนีและก็บาเยิร์นมิวนิกออกมาแสดงทัศนคติบอกว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของทีมเสือใต้อาจจะได้ย้ายไปร่วมทีมบ้านผลบอลแมนเชสเตอร์ในฤดูกาลหน้าท่ามกลางข่าวลือเรื่องการเงื่อนไขในสัญญาที่ทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้จากการรายงานของเมโทร เมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาโดยสำหรับแฮร์รี่เคนเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงว่าจะย้ายไปช่วยแมนยูในการล่าผลบอลสดมาอย่างยาวนานแล้วและล่าสุดนั้นฮามันก็เชื่อว่าดีลช็อกวงการนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงช่วงซัมเมอร์หน้าโดยที่ระบุว่าหลายคนในสโมสรเชื่อว่าเคนอยากจะกลับมาเล่นให้กับตารางบอลพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจบฟุตบอลโลกปี 2026 ในครั้งนี้ แม้ว่าจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางของฝั่งไบเยิร์นมิวนิกด้วยการยิงไปมากถึง 91 ประตูกับอีก 28 แอสซิสต์จากการลงเล่น 100 นัด แต่ว่าอดีตทางด้านของแข้งลิเวอร์พูลเองนั้นก็เปิดเผยกับสำนักงานข่าว Adventure Game บอกว่าเคนเองนั้นมีเงื่อนไขสัญญาที่อนุญาตให้เขาสามารถย้ายทีมได้ในราคาเท่ากับที่กำหนดไว้ในช่วงหน้าร้อน และก็ไม่ปิดโอกาสที่จะมีทีมยอมทุ่มเงินมากกว่า 50-60 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวพวกเขาไปร่วมทีม โดยนอกจากทางด้านของฝั่งแมนยูแล้วฮามันยังมองอีกนะว่าเชลซีและก็อาร์เซนอล ก็เป็นอีก2ทีมที่มีความเป็นไปได้ แต่ก็ยอมรับเลยนะว่าการย้ายไปร่วมทีมจากลอนดอนอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อย เนื่องจากว่าแข้งวัย2 ปีรายนี้มีความรักต่อสโมสรสเปอร์ ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดของเขาในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยทั้งนี้แฮร์รี่เคนนะผมได้รับการยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่เรียกว่าดีที่สุดของยุคของเขาเลยก็ว่าได้ เรียกว่าเป็นเจ้าของนะผมสถิติผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของสเปอร์ และก็เป็นรองดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่ออามาริมเอ่ยปากเองว่าแมนยูพร้อมที่จะโละโอนาน่าและก็บายินเดียไปลีกซาอุดิอาระเบียตุรกีในช่วงเดือนกันยายนแบบแพ็คคู่ไปเลย เมื่ออามาริมและก็จะไม่ทนนะฮะเมื่อแมนยูพร้อมที่จะ โละโอนาน่าและก็บายินเดียไปลีกซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนกันยายนที่ถึงนี้ โดยเดอะซันสื่อจอมแฉของเมืองผู้ดีรายงานข่าวบอกว่าแมนยูทีมอันดับที่ 9 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พร้อมที่จะโละองเดรโอนาน่าหรือว่าอัชไตบายินเดีย 2 ผู้รักษาประตูจอมรั่วออกไปภายในช่วงเดือนกันยายนนี้ โดยสถานะขององเดรโอนาน่าและก็อัชไตบายินเดียในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นเริ่มไม่มั่นคงนะฮะเมื่อแมนยูนั้นคว้าตัวเซนเนอร์บราเมนนายทวันดาวรุ่งทีมชาติเบลเยียมมาจากทางด้านของเรยัลอันเวิร์ฟในช่วงวันปิดตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ทั้งนี้โรเบนอามาริมกุนซือแมนยูก็เริ่มไม่ไว้วางใจองเดรโอดาน่ากับทางด้านของอัสไตบายินเดียหลังก่อความผิดพลาดจนเสียประตูง่ายหลายครั้งเป็นเหตุให้ต้องคว้าตัวเซนเนอร์บราเมนเข้ามาแก้ปัญหาโดยด่วนในครั้งนี้ล่าสุดสื่อจอมแฉเปิดเผยบอกว่าแมนยูเองนั้นพร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอจากทางด้านของฝั่งลีกซาอุดิอาระเบียและก็ลีกตุรกีหากว่ามีทีมไหนสนใจคว้าตัวองเดรโอนาน่า หรืออัชไตบยินเดียคนใดคนหนึ่งไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการซื้อขาดหรือว่ายืมตัวพร้อมจะปล่อยอย่างแน่นอนแม้ตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะปิดลงไปแล้วในวันที่ 1 กันยายนแต่ว่าตลาดนักเตะตุรกียังเปิดจนถึงวันที่ 12 กันยายนขณะที่ลีกซาอุดิอาระเบียยังเปิดยาวจนถึงวันที่ 23 กันยายนทำให้แมนยูนั้นยังคงมีเวลาอีกหลายวันในการคิดและก็จะปล่อยของอย่างองเดรโอนาน่าหรืออัชไตบยินเดียคนใดคนหนึ่งในลีกตุรกี หรือว่าลีกซาอุดิอาระเบียหากว่าได้ข้อเสนอที่น่าพอใจแต่แหล่งข่าวทิ้งท้ายว่าจะไม่โละทั้งสองคนออกไปพร้อมกันเพื่อจะเก็บไว้ใช้งานยามฉุกเฉินในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็เรียกว่าในทวารมือ2และในทวารมือ3ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ตำแหน่งเขาไปแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ย้ายออกไปในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ